สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงวอร์มลายข้างนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะ 45 โล ราคา 6,500 บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ 100-120 ตัวนะคะตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ 54 บาทจ้า
ประมาณการคร่าวๆ
ใช่ค่ะ
54 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋ามาดูกัน
ค่ะ อ่ะมาดูกันค่ะลูกค้าจ๋าเมื่อกี้เราไปเสื้อกีฬาเราต่อด้วยหมวดนี้อีกค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงนะคะอุ้ยคู่กันได้เลยนะ
ต่อกางเกงให้เลย ได้นะ
ซื้อเป็นเซตไปขายคู่กันได้เลยนะคะ
ใช่แล้วนะตัวนี้แก็ปป้านะคะลูกค้าจ๋ามาดูกัน
ค่ะ ค่ะ
ว่าจะมีแบรนด์อะไรบ้างนะคะ
แบน ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้ กางเกงวอร์มลายข้างค่ะ ลูกค้าจ๋าใส่ได้ทั้งหญิงและชายนะ ในหนึ่งกระสอบนะคะ ลูกค้าจ๋าใส่ได้ทั้งหญิงและชายนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเรียกว่า free size ก็ได้ เพราะว่าเขาเป็นเอวยางยืดเป็นเอวที่มีสายรูดนะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่าเป็นงาน free size นะคะใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชาย
ค่ะ ค่ะ
ต้นทุนเพียงแค่54 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋านำไปทำราคาได้หลากหลาย
ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้น 99 บาทละกัน
ได้เลยค่ะ
99 150 199 200 250
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ป้า
อุ้ย
ดอาดิดาสตัวนี้ลูกค้าจ๋าบอกเลยขาย250
สวย
299ยังโอเคเลยลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดกางเกงวอร์มลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะอุ้ยตัวนี้อันแบรนด์ค่ะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ต้นทุน 54 บาทอย่างที่แจ้งอันแบรนด์
อันแบน ก็เข้าใจว่าเป็นแบรนด์อันเดอร์
เป็น อันแบรนด์
อันแบนนะ
คือเจอแบรนด์นะคะแล้วก็แบบอันแบรนด์
กำลังจะถามเลยอันเดอร์เหรอคะพี่นางอันแบน
เป็นอันแบรนด์
โอเคค่ะพี่นาง
แบรนด์ใหม่นะคะ
อ่ะนะลูกค้าค่ะตากล้องอย่าหัวเราะค่ะมือจะสั่นค่ะตากล้องข้างหัวเราะนะคะ
ตากล้องนิ่งไว้ค่ะตากล้องค่ะ
อาดิดาสนะคะอีกสักตัวนะคะ
ต่อด้วยฟิลล่าไปเลยจ้า
ไอ้
นะคะลูกค้าจ๋า
แบรนด์ยั่วๆนะคะ
ป๊าด 54 บาทได้อาดิดาส
ค่ะ
54 บาทได้ฟิลล่า
ค่ะ
54 บาทได้เอซิก
ค่ะ
54 บาทได้อะไรนะคะเมื่อกี้
แกะปลาค่ะโอ้โห
โอ้โห หลากหลายมาก
แบรนด์เลิศๆทั้งนั้นเลยลูกค้าจ๋า
ใช่ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ สนใจกระสอบนี้สามารถ CF ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าหรือนะคะ ลูกค้าชอบเป็นกระสอบใหม่อยากลุ้นเองอยากเปิดเองนะคะ
ได้เหมือนกัน
เราก็มีพร้อมจะส่งนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
6,500 บาทเท่านั้นนะคะ
หรือลูกค้าท่านไหนที่จะไปขายส่งขายต่อ
ค่ะ ค่ะ
เรามีเซ็ต10 กระสอบลูกค้าค่ะจะมีราคาส่งให้แต่แนะนำให้เช็คจำนวนอีกทีหนึ่งนะคะลูก่ค้าจ๋าหรือว่าซอฟต์กว่านั้นจะได้ส่วนลดเบาๆนะคะลูกค้าค่ะซื้อครบ
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ ว้า ค่ะ ค่ะ
20,000 ได้ส่วนลดทันที
ค่ะ
1,000 บาทลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าซื้อ 20,000 ได้ส่วนลด 1,000
ค่ะ
พร้อมเป็นสมาชิกกับบัคเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าคุ้มมากลูกค้าจ๋า
ใช่แล้
แล้วนะคะลูกค้าจ๋าเป็นสมาชิกกับบัคแล้วนะคะ
ว
เป็นแล้วไม่มีวันหมดอายุนะเป็นแล้วเป็นเลยนะคะ
ชอบตรงนี้ดีตรงนี้ ใช่แล้วจ้าตลอดชีวิตไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
รุ่นลูกรุ่นหลานถ้าแจ้งชื่อนี้ได้ก็คือยังได้ใช้อยู่ยังได้ใช้สิทธิ์สมาชิกอยู่นะค่ะ
ค่ะ ใช ค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆนะคะ ชอบกระสอบนี้ F ได้นะคะลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยนะ
ค่ะ
มือสองนะคะคัดเกรด A ของบัคเราอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ ประมาณการ 5-15% นะคะขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ใช่แล้ว อาจมีบ้างตามเกณฑ์บริษัทบัคเราเลยนะคะลูกค้าจ๋าสวยเลิศอ่ะมันเลิศลูกค้าจ๋าใส่เป็นแฟชั่นก็ได้นะทุกวันนี้ใส่เล่นใส่เที่ยวก็ได้ใส่ออกกำลังกายได้นะคะลูกค้าค่ะใส่วิ่งจ็อกกิ้งได้
ค่ะ แต่สวยนะ สวยจริง ได้ค่ะ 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 ได้ค่ะ
ได้หมดเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลย สวยๆยั่วๆนะคะ ลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A
ค่ะ
ต้นทุน 54 บาทโดยประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋าได้แบรนด์ยี่ห้อ ลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าแบรนด์ก็ลูกค้าอาจจะขายตัวละ 120 ก็ได้นะ
ได้เหมือนกัน
หรือนะคะ ลูกค้าจ๋าอาจจะขายตัวละ 150 ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะที่แอบไปส่องมาตามไอจีตามเฟซบุ๊กลูกค้าจ๋างานแบรนด์คือ300
ค่ะ ค่ะ
up นะ
ใช่ค่ะ
300 350ตัวละ400กว่าบาทก็มีนะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าตากล้องค่ะ
ยังไงคะ
ซูมให้หน่อยได้ไหมคะ
โอ้นะคะลึก
โอ้ยตากล้องเราลึกมาก
ถึงเนื้อผ้าเห็นเส้นใยผ้ากันเลยทีเดียว
ลึกคือ รู้เลยว่าทอด้วยเส้นใยอะไรนะ
นะคะ
ถ้าจะซูมขนาดนี้นะตากล้องค่ะ
แต่ก็ไม่ผิดค่ะพี่นางผิดค่ะพี่นางไม่บอกว่าซูมแค่ไหนนะคะ
อ๋อ ซูมแค่ไหน ระยะความซูมของเลนส์ก่ล้องนะคะ
ใช พี่นางผิดพี่นางผิดนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวบอกใหม่เด้อตากล้องขาจับภาพให้หน่อยค่ะ
นะคะโอเคประมาณนี้นะคะแซงเกลค่ะตากล้อง
อ่ะ โอเค แซงเกล โอเคเราบอกผิดเมื่อกี้เราบอกซูมเราต้องบอกว่าจับภาพให้หน่อย
โอเค ใช่ ค่ะ ใช่เดียวค่ะพี่นางค่ะบอกมันเผือกกล้อง
อ่ะต่อด้วยไนกี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าขอเรียงยาวๆแบบนี้กันเลยทีเดียว
ป๊า ด ต่อด้วยภูมาแล้วกันลูกค้าจ๋า
ป๊า ป๊า
หามาอีกค่ะพี่นางหามาอีกต่อด้วยอะไรดีคะ
ต่อด้วยอุ้ยแต่สวยนะ
ต่อด้วยอะไรดีคะ
อะไรดีคะแบรนด์อะไรดีคะ
อีกสักแบรนด์ค่ะ
อะไรคะ
New Balance นะคะลูกค้าค่ะโอ้โห
ป๊า ต่อด้วย Adidas ตัวนี้ค่ะ
Adidas ค่ะ
Adidas
อาดิดาสอีกค่ะอาดิดาสเธอ
อันนี้มิซูโน่ค่ะ
อาดิดาสเธอค่ะ
มิซูโน่ค่ะ
อามิซูโน่ค่ะ
มิซูโน่ค่ะลูกค้าจ๋า
มิซูโน่ค่ะลูกค้าค่ะ
ป้า ดสวยจริงนะลูกค้า
ป้า ดเลิศมาก
ป้า
แบรนด์คือเลิศมากลูกค้าจ๋า
ด ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะกระสอบนี้สวยๆยั่วๆ 6,500 บาทคุณภาพเกรด A ลูกค้าจ๋าอ่ะต่อไปอีกค่ะกล้วยค่ะ
ยังไงคะพี่นางคะ
ต่อไปอีกค่ะกล้วยค่ะ
ต่อไปอีกค่ะต่อไปอีกที่อะไรตัวนี้อะไรแกปป้าแกปป้าอะต่อกลับคืนได้ไหม
ป้าลูกค้า แกป้านะลูกค้าจ๋า อ่ะต่อกลับคืนได้ไหมต่อหัวมาใหม่
ต่อ ไม่มีที่แล้ว
ไม่มีที่จะยืนแล้ว
ไม่มีที่แล้วนะลูกค้าค่ะ
ต่อหัวมาใหม่ลูกค้าจ๋า
แบรนด์เลิศมาก
ลูกค้าอันนี้ขอแบบว่า refresh แบบแบนๆก่อนนะ
ค่ะ
คืออยากให้เห็นว่าในหนึ่งกระสอบมีทั้งแบรนด์แล้วก็ไม่แบรนด์คละเคล้ามานะคะ
ใช่แล้ว
ลูกค้าจ๋าแล้วแต่กระสอบไหนแบรนด์เยอะแบรนด์น้อยแต่ถ้าชอบกระสอบนี้
ค่ะ
F ได้เลยลูกค้าจ๋าตั้งแต่อะไรนะ Kappa Fila Kappa Kappa Nike Puma New Balance ป๊า
ค่ะ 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 โอ
ด้
แบรนด์คือเลิศมาก
แบรนด์เลิศมาก
แบรนด์ไม่พักมากลูกค้าอาดิดาสอีกสักตัว
ใช่ ค่ะ อ่ะเริ่มแถวใหม่
อาดิดาสอีกสักตัวพี่นางค่ะเริ่มแถวใหม่
เริ่มแถวใหม่ไน กี้
พี่นางอะไรคะ
ไนกี้
อาดิดาสค่ะพี่นางค่ะ
พูม่ามาต่อด้วยพูม่าค่ะเมื่อกี้ไนกี้อาดิดาสพูม่ามาค่ะอะไรอีกคะพูม่าอะไรคะ
ป้า พูม่าแล้วพูม่าแล้วแกป้าค่ะ
ป๊า
แกป้าค่ะ
ด เดี๋ยวเราแข่งเรือ
โอ้
เดี๋ยว
ย
ไลน์นี้เราแข่งเรือเหรอคะ
แกป้าค่ะ
ค่ะ
แกป้าต่ออีกค่ะ
ต่ออะไรคะ
ต่อนายคีค่ะ
อะไรคะป๊า
นายคีค่ะพี่นางค่ะมีอะไรอีกคะพี่นางมีอะไรมาสู้อีกคะพี่นาง
ด มีอะไรอีกคะ อ่ะต่ออีกค่ะอาดิดาสเราค่ะลูกค้าจ๋าจะยอมได้ไงลูกค้าอาดิดาสไม่เคยยอมใครอยู่แล้วต่อด้วยอาดิดาสตอนนี้
อาดิดาสอีกแล้ว อาดิดาสอีกแล้วโอ้หมดเวลา
เดี๋ยวตากล้องค่อยถือ หมดเวลานะคะลูกค้า
หมดเวลา
ปรากฏว่าไลฟ์นี้นะคะ
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้ว
โอ้ยนะคะแต่สวยจริง
สวยจริงลูกค้า
สวยจริงลูกค้าค่ะแนะนำเลยนะคะสำหรับหมวดนี้นะ
ใช่แล้วนะคะลูกค้าจ๊ะไม่มีอะไรให้ต่อแล้วเด้อหมดเวลาแล้วต่อไปก็เหลือแค่ทดเวลา
บาดเจ็บ
ลูกค้าจ๋าอันนี้นะคะเราขออนุญาตรีวิวประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงนะคะให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่อนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วจ้า
ลูกค้าจ๋าสำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะเป็นกางเกงวอร์มลายข้างนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะ45 โลราคา 6,500 บาทจำนวนตัวนะคะเราประมาณการอยู่ที่ 100 ถึง 120 ตัวนะคะตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 54 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์
ค่ะ
IG โทรเข้ามาสอบถามจะเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะบัคเราเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะอีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง YouTube นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ